รางวัลแรก หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันจักรยานที่หนองปรือ อันดับเจ็ด รุ่น ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ปี เสือภูเขา โอ้ ปลื้ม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  นี่คือ จักรยานคันที่ ใช้ในการแข่งขัน สนามแรก ได้ถ้วยรางวัลอันดับเจ็ด ตอบโจทย์มากๆ ต้องขอบคุณช่างใหญ่ ใจสปอร์ตยอดคุณพลคนเขาค้อนะครับ ที่อนุเคราะห์ จักรยานสเปค เรียกว่าโดนใจ นะครับ คอนเซปต์ของการใช้จักรยาน เข้าร่วมการแข่งขันก็ต้องจักรยานสเปคสูงไว้ก่อน นะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลย ที่เหลือก็เป็นประสบการณ์ ในการแข่งขัน ในการฝึกซ้อม เพื่อให้ได้มาซึ่ง รางวัล อันภาคภูมิใจ ขอบคุณช่างใหญ่หลายๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกเขาเขียว ขอบคุณสตองบิน ขอบคุณเพื่อนๆนักปั่นทุกคนนะครับที่ มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ ขอบคุณครับช่างใหญ่ครับ ขอบคุณทุกคนครับ